สวัสดีครับวันนี้คุณพบกับเกม Simple Planes นะครับกับผมรีวิวเกม ดี เอช นะครับในตอนนี้ เกมนี้ก็จะมีต่างๆโหมด Sandbox Challenge ถึง Combat ครับ Race แล้วก็ School นะครับส่วน ผมก็ชอบเล่นโหมดนี้นะครับ โหมด Sam Evolution นะครับเอาแบบตามนี้ครับผมจะเล่น Challenge หนึ่งให้ดูนะครับ อาจจะนานหน่อยครับ โอ้โอเครื่องบินก็มีมากมายนะครับ ขวางจริงเลยโมบิเซนเนี่ยอ่ะ เลยไปนะครับ มา เอาลำไหนหลบดี หลบหลีกครับหลบหลีกลำนี้แล้วเลย ลำเฟี้ยวมากครับลำนี้เดี๋ยวผมไม่หลบหลีกให้ดูนะครับ มันไม่รู้มันจะ simple ตามชื่อมันหรือเปล่านะ เฮ้ยด้านไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วด้านไหนเป็นหัววะเนี่ย อ้าวกูรู้แล้วกูรู้แล้วเหยียบแล้ว เร็ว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  ชิบหายหัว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 เฮ้ยกูรู้แล้วอยู่ไหนเออบินขึ้นสิโอ้ยเมื่อกี้เห็นแบบแบบใช่ไหม โอเคกูเห็นแล้ว อ่ายิงอ่า ชิบหายแล้ว อย่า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  อุ้ย ยิงอะไรมันหนักหนาวะ มองไม่เห็นเลย หายชิบหายชิบหายแล้ว เขาไล่มาวะเขาไล่มาหลบแล้วอ้าตูม <laughs> ตายเลย ตายเลยกู เอาเอาอีกรอบอีกรอบ <coughs> เร่งเร่งพลังงานเร่งเร็วเร่งเร็ว อ่าดึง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 หันหัวขึ้นหันหัวขึ้นเลยหันดี เร็วไอ้แซมมาแล้วอุ้ยหลอด เฮ้ยซิปเปอร์ดิซิปเปอร์ไอ้สัตว์ตูม โถ่ไอ้กูตายเลย เราสามารถต่อประกอบเครื่องบินต่างๆได้เดี๋ยวผมเอา X-Wing มาขับดีกว่า เออเครื่องบินต่างๆสามารถโหลดได้โดยมีลิงก์ดาวเอ้ยมีที่ดาวน์โหลดให้ในเกมนะครับ อ่า X-Wing ครับ ผมชอบติด Star Wars อยู่มา ทำไมเสียงเกมมันเหมือนอยู่ชาวนา โอ้ยด่านแรกกูก็ตายแล้วมั้งเนี่ยเอ็กวิงเนี่ย แซมอยู่ทางไหนวะ ชิบะอยู่ข้างหลังเอ้ยดึงขึ้นเร็วเอ้ย เอ้ยชิบะแล้วเต็มเต็มเลย ยอมยอมยอมเดี๋ยวลองอีกรอบดู ดูสิใจเกิดตรงไหน อ่ามามามา เหมือนจะง่ายอย่างที่มึงพูดเลยมึงบอก simple planes กูต้องมาหนักใจกับไอ้เนี่ย เออ เออเฮ้ยหลบแล้วว้าหลบได้อ่า ชิบหายแซมยิงอีกรอบแล้ว เดี๋ยวหาทางก่อนอยู่ข้างหลังนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วหลบแล้ว ต้องบินแบบชาวโหดชาวล็อกอะเออ เออ ชิบหายตูม <laughs> โอ้ยตายเดี๋ยวบินแบบเมาๆอย่างนี้ไม่ได้แน่เลย พอพอพอเปลี่ยนลำเปลี่ยนลำเปลี่ยนลำ ตอนระบับเล็กลงหน่อย ลำเล็กลงหน่อยลำนี้ใหญ่ไป ใหญ่เกิน เออ ลำลำเล็กกว่านี้หน่อยลำเล็กกว่านี้หน่อย ว่าลำเล็กกว่านี้น่าจะลำลำนี้เปล่าวะลำนี้น่าจะเล็กนะน่าจะเล็กนะดูลำนี้ จำไม่ได้เหมือนกันลำนี้ โอ้โหแม่ใหญ่ขนาดนี้หลบแซมไม่ได้แน่เลยใหญ่ไปไหมเนี่ย ไม่ได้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 ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อันนี้แรกเลย เป็นความสุดยอดของ ของของอลาดินเนี่ยตอนนี้ อ้าวไม่มาวะ โหลดนานเหลือเกิน โอ้โหนานนานมาก เออนี่ดีกว่าป่ะเราไปบินด้วยผมพิเศษดีกว่าดูสิผมพิเศษสามารถทำให้กูหลบ missile รอบแรกได้ไหมจริงๆผมรอดได้สามรอบแล้วก็ดองเฮงครับ ตามสภาพว่าโดนยิง ตกแน่นอนครับ โหลดนานนะ อ่าเราจะบินตั้งแต่สนามบินเลย โอ้ทำไมมันแรงงี้วะ ชชิบหาย โอ้โห มึงมึงเล่นกระแทกพื้นก่อนกูขึ้นเลยเหรอโอ้โหแหลกเลยกู <laughs> ตายอนาถนะ ถ้าในคลิปอาจจะไม่แหลกแต่ผมโคตรแหลกเลยผมเล่นเนี่ย เอาจริงเกมนี้อยากเล่นกันนะแบบลื่นๆนะ ตายน่ะเละเละแล้วกูอ่ามาบินบนฟ้าแล้วกูคงไม่เละแล้วล่ะ ผมพิเศษผมพิเศษผมพิเศษทำไมมันแรงงี้วะ เฮ้ยกูเห็นแล้วเห็นเลยด้านขวาใช่ไหมเฮ้ยเร็ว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  หลบเร็วหลบเร็ว หลบเร็ว หลบแล้ว หลบแล้ว โอ้แหลก ของพิเศษไม่ work เลยอะ แผ่นแผ่นผ้าผมพิเศษใหญ่เกินโดนยิงตกเนี่ย โอ้เสียงเกมหนักใจว่ะเสียงนี้ ตายเลยกูแซมไล่ตามแซม เขียนมาจะโดนก็โดนนะจะไม่โดนก็ไม่โดนนะ อ่ะเดี๋ยวผมโชว์โหมดอื่นให้ดูนะครับ อาจจะแหลกๆนิดหน่อยครับไม่ไม่หน่อยมั้งไอ พี เอส สามเนี่ยอัดไปด้วยแล้วแหลกเลยเนี่ยเครื่องเนี่ย โอเคจะมาหมวด sandbox นะครับจะมี Build and Fly นะครับ คุณสามารถต่อประกอบเครื่องบินได้ส่วนดาวน์โหลดเพลงก็ตามที่อยู่ข้างล่างนะครับเขียนอยู่ครับ พอกดดาวน์โหลดมันก็จะเข้าเว็บกดแล้วมันก็จะมีให้เลือกพอดาวน์โหลดเสร็จกดดาวน์โหลดมันจะเข้าเกมแล้วก็ได้โมเดลเครื่องบินตามลงรถนั่นเลยลงลงที่เราต่อสามารถต่ออย่างอื่นเพิ่มก็ได้ครับไม่ว่าเป็นปืนกลปืนอะไรแต่ต่อถ้าไม่ขึ้นแล้วก็ซวยไปนะครับ ต่อแล้วไม่ work เลยโหลดมาดีกว่า ต่อไปเอาลำนี้ไปขับดีกว่า เอ จี สามสิบ Imperial Star Destroyer ชื่อก็ตรงตัวครับน่าจะรู้ว่าตัวอะไร น่าจะเป็นอะไรอ่าอะไรจังเลย เอ้ยผมจำได้ลำนี้บินไม่ขึ้นนี่หว่า เปลี่ยนลำหายแล้วหายแล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วย โอ้นานเลยนะเอ้ยอย่านานดิ ต้องรอนานอยู่แล้ว นี่ครับ หรือไปลำนี้ใช้ไม่ได้ ต้องลำนี้ครับ Millennium Falcon นะครับ โอ้ลำนี้สุดยอดทำไมโหลดนานจังเลย อ่า เฮ้ยคลิกกิ้งฟัดฟิตอะไรหรอ เกลียดจริงๆเลยเวลาจะกดแล้วมันเป็นอย่างอื่นเนี่ย เราสามารถเพิ่มส่วนประกอบได้นะระหว่างนี้ระหว่างแหลกๆเนี่ยอ่าเราจะเพิ่ม provision อะไรได้โอเค เออเดี๋ยวทำให้ Millennium Falcon เราโหดดีกว่า Falcon ก็ใส่ได้นะต่างๆเอ้ยทำไมมันไม่ยอมเปลี่ยนวะ เออไม่ยอมเปลี่ยนนะทีว่าต้องให้กูกด คุณอยากทำให้มีฟอลคอนยิงอาวุธยิงอาวุธได้ก็จัดไปครับแลกดู เออมาตามนี้ครับยางก็สามารถต่อสุดเออไม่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  ไอ้ขวางจังเลยกดบวกสามารถเออเพิ่มอุปกรณ์ได้ครับในการต่อเติมข้างหลังนะครับ เราสามารถเพิ่มพลังไอพ่นก็ได้ครับ อ่าเราก็กดค้างแล้วก็ล่างมา แต่บางบางทีก็ต่อไม่ได้นะครับ แล้วถ้าอยากลากทิ้งก็เนี่ย delete ครับ โหมด sandbox จะเป็นอย่างนี้ครับตามไปดูนะครับผม เกม Simple Play ไม่เห็น Simple ตามที่มึงพูดเลยกูขับขับโคตรยากเลย จอยสติ๊กช่วยทำให้ดีกว่านี้ก็จะโอเคมากเลยอะ เปลี่ยนเสียงข้างหลังได้ไหมเนี่ยเสียงอนาถมากเลยอ่ะจริงๆอะอนาถจริง มาโอ้โอชิชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยโอ้ยอย่าอย่า เอ้ยทำไมมันขับยากงี้วะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าความเร็วไม่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยต้องมีนี่ขึ้นดิ ชิบหายแล้วตู้ กูพังเลย มันบินยากอยู่วะเราสามารถเลือกที่เกิดได้ครับเราสามารถเกิดที่ Bandit Airport ได้แต่เราต้อง restart อีกรอบนะครับ เกิดที่ดีๆหน่อยเดี๋ยวบินไม่ขึ้น เกิดนานจังเลย นานแรกหนาวะ เออมา อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้กดไปแล้ว อ๋อพอรู้แล้วกูพอรู้แล้ว อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวไม่เต็มกำลังเลย ดึงขึ้นอือ เนี่ยฟอลคอนเอ้ยอย่า ตามนี้ครับ ยานก็มีประมาณเนี่ย โลกอันแสนมหัศจรรย์กับมนุษย์ฟอลคอน คุณเห็นล้อไหมครับผมสามารถเก็บล้อได้ครับเนี่ย คุณเห็นไหมครับล้อถูกเก็บแล้วโอเค ดู อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Simple Play นะครับ ใครอยากสนใจซื้อก็ไปซื้อใน Google Play ได้นะครับ เกมไม่เสียตังค์ครับ แต่ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เกมนี้ผมขอโหลดฟรีมาก่อนนะครับ และและคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ราคาเกมนี้ก็ประมาณร้อยเก้าสิบบาทครับ มีเกมอีกเกมหนึ่งของค่ายเขาด้วยครับ ก็ไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมมีงบเมื่อไหร่ผมอาจจะซื้อเกมนี้แบบแท้ๆมาเล่นครับ เพราะว่าเกมนี้น่าน่าติดตามในการเล่นมาก มันมันมากเอ้ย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 อย่าตกน้ำไม่อะเนี่ยกราฟิกน้ำกากไปนิดนึงเนี่ย ก็ขอจบเพียงนี้ครับเกมนี้ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ติดตามผมด้วยครับ ผมก็ไม่ค่อยก็รีวิวสักพักนึงครับผมก็รีวิวแล้วหาเกมเล่นได้ครับเกมนี้สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่แนะนำพอสมควรครับแต่ว่าต้องมีเครื่องที่ค่อนจะดีหน่อยเพราะว่าผมแหลกมากเลยอ่ะอ่าจบจบแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ